พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้า
ช่วงจังหวะที่มาทำงานกับน้าเนี่ยน้าพามาโบสถ์ พามาที่โบสถ์สดุดีแห่งนี้แหละครับตั้งแต่แรกเลย สิ่งที่เราได้พบคือความรัก ความอบอุ่น เขาเห็นเราเป็นพี่เป็นน้องเขาเห็นเราเป็นญาติคนหนึ่งเห็นความรักของคนเหล่านี้ของพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักรเองเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะรู้จักกับพระเยซู เราอยากจะเป็นเหมือนเขาเราอยากจะมีความสุขเหมือนเขา
เราร่วมกันมาที่ท้า ขอแผ่นดินพระองค์
ก็ตั้งเป้าว่าอยากจะเรียนแต่สุดท้าย เมื่อพยายามแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ขอเงินใครก็ไม่ได้ไปเอ่ยปากพูดกับใครว่าต้องการให้ใครมาช่วยเรา ในวันนั้นก็เลยตัดสินใจบอกว่าเราอยู่กรุงเทพอนาคตก็คงยังไม่มีเหมือนเดิม ก็เลยตัดสินใจ เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ไม่คิดว่าจะกลับมาที่กรุงเทพอีกขณะที่อยู่ที่บ้านก็นอนอยู่หลังบ้านนะครับกอยเปลเปลยวนก็ มีโอกาสได้ นั่งนอนและทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต ขณะที่นอนอยู่ที่หลังบ้านอยู่คนเดียวนะครับ นอนนอนนอนอยู่ที่เปล ก็ภาพบางอย่างที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ผมอยู่ในคริสตจักรภาพของความรักของพี่น้องภาพของความอบอุ่นภาพของความดูแลเอาใจใส่ภาพของครอบครัวภาพของความรักของพระเยซูที่อยู่กับพี่น้องมันเข้ามาในความคิดในเวลานั้น น้ำตาไหลร้องไห้แต่ว่ามันร้องไห้ออกมาแบบแบบสะอึกสะอื้นเลยแล้วก็มีเสียงหนึ่งพูดเข้ามาในในในใจบอกว่าให้กลับมา ซึ่งมารู้ตอนหลังว่านั่นคือเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ตรัสเรียกเราให้กลับมา ก็ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับมาในครั้งนั้น และหลังจากนั้นหลังจากที่ผมกลับมา แล้วก็ได้มีโอกาสไปค่ายนะครับเป็นค่ายแรกที่ผมรู้สึกว่า พระเจ้า รักเราจริงๆพระเจ้าให้สันติสุขผมในวันนั้น จากคนที่มีปมด้อยจากคนที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตจากคนที่ไม่กล้าจากคนที่รู้สึกว่า ไม่มีคุณค่า วันนั้นเป็นวันที่ผมพูดกับพระเจ้าบอกว่า พระเจ้า ในชีวิตของลูก ไม่มีอะไรที่มีค่า ความสามารถก็ไม่มีความรู้ก็ไม่มีเงินก็ไม่มี เกียรติอะไรก็ไม่มี มีอยู่สิ่งเดียวที่มีค่าก็คือชีวิตตัวเอง ก็เลยบอกพระเจ้าถ้างั้นขอถวาย ชีวิตนี้ให้กับพระเจ้า ก็เริ่มตอนนั้นมาก็เริ่มถวายตัวรับใช้พระเจ้ามานะครับไม่ว่าจะทำอะไรทำหมด ผมไม่แน่ใจว่าผมอธิษฐานไปนานแค่ไหน อาจารย์สันติก็เดินมาบอกว่ากบ อยากจะเรียนหนังสือไหม ผมก็บอกอยากสิครับอาจารย์ อาจารย์บอกว่ามีคนจะส่งเรียน นับตั้งแต่ตอนนั้นมา ผมก็มีโอกาสได้เรียนหนังสือ เป็นจุดเริ่มต้นของของอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของผม ความแสงสว่างของอนาคตเริ่มปรากฏขึ้น ตลอดเวลาที่ที่ ได้อยู่ในคริสตจักรได้ร่วมรับใช้กับพี่น้อง ได้ รับใช้ในส่วนของการเป็นนักดนตรีและทีมนมัสการ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นในชีวิตของศิษยาภิบาล ผมรู้สึกว่าศิษยาภิบาลทำงานหนัก แล้วก็รับแรงกดดันเยอะ ศิษยาภิบาลในยุคนั้นเนี่ยบางทีเงินเดือนไม่พอใช้ ค่าน้ำค่าไฟโบสถ์ไม่พอ ศิษยาภิบาลต้องไปเอาเงินเดือนของภรรยา มาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆ ใช้จ่ายในคริสตจักร ทำให้ผมเห็นรู้สึกว่าทำไม เขาต้องลำบากขนาดนี้ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวเอง หลงทางเหมือนกัน ในช่วงนั้น รู้ว่าพระเจ้าเรียกถวายตัวให้กับพระเจ้าละ คือไปเป็นนักธุรกิจไปทำงานข้างนอกหาเงินเพื่อที่จะมาช่วยโบสถ์ความคิดมันดีแต่พระเจ้า ไม่ได้ให้ผมเป็นแบบนั้นก็เลยตัดสินใจพลาดตัดสินใจผิดก็ไปใช้ชีวิตในการทำธุรกิจในเวลานั้นสมองไม่ได้คิดถึงพระเจ้าเลย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มพลาดแล้ว ความแห้งแล้งจิตใจที่ไม่ได้พบกับพระเจ้าเริ่มเริ่มดาวลงเรื่อยๆไม่มีสันติสุข และผมเชื่อว่าเมื่อมานั่งทบทวนคิดให้ดีว่าผมเดินผิดทาง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะหยุด ในช่วงเวลาที่ตัดสินใจเลิกนั้นเองก็เป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสไป เปิดคริสตจักรลูกที่แคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกา ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ตัดสินใจพอสมควรเพราะว่าการที่เราจะเดินทางไปที่นั่นหมายถึงว่าเราต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆวัฒนธรรมอะไรใหม่ๆซึ่งภาษาอังกฤษเราไม่ได้เลยนะครับซึ่งก็เป็นความกลัวที่อยู่ในใจเฮ้ยเราจะจะไปเริ่มต้นแบบนั้นได้ยังไงอะไรต่างๆแบบนั้นได้ไงแต่ด้วยจากว่าทางนู้นขอมา ทางที่แคลิฟอร์เนียขอมาเอาละเราเดินผิดทางมาเยอะละก็เลยตัดสินใจ พูดกับตัวเองและบอกกับพระเจ้าว่าถ้าครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจ ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไม่ได้ตัดสินใจเพื่อตัวเอง ก็คือตัดสินใจเพื่อที่จะ ไปในงานของพระเจ้าจริงๆก็ยอมทิ้งทุกอย่าง ก็หลังจากที่เราได้ไปอยู่ที่นู่นก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปนะครับก็มีโอกาสไปช่วยสร้างทีมนมัสการให้กับคริสตจักรน้องๆที่อยู่ที่นั่นนะครับ ขณะที่รับใช้อยู่ที่นั่นก็ต้องยอมรับว่าคริสตจักรไม่ใช่เป็นคริสตจักรใหญ่ฉะนั้นเงิน support เองต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีฉะนั้นเราต้องหาในการเพื่อที่จะเลี้ยงชีพตัวเองในการที่จะ support ตัวเองด้วย แต่เมื่อ ทำไปสักพักหนึ่ง เริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเอง อยู่ดีๆเรารู้สึกปวดที่ข้างหลัง แสบจี๊ดจี๊ดเหมือนเข็มทิ่ม เราก็คิดว่าสงสัยเส้นพลิกหรือเป็นอะไรบางอย่างก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ไปหาหมอเพราะว่าการไปหาหมอครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งใช้เงินสูงมาก มีวันหนึ่งขณะที่เก็บจานรวบจานมาเอื้อมจะไปหยิบจานเพื่อที่จะเอาเข้าเอาไปเก็บ เหมือนเหมือนมีไฟฟ้าช็อตกลางหลังดังเปี้ย แบบผมสะดุ้ง เริ่มรู้สึกเริ่มกลัวแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกว่า เจ็บจนเดินไม่ได้ เวลาจะเดินต้องต้องพยุงตัวจะลุกจากเก้าอี้ผมต้องดันตัวเองขึ้นอย่างนี้เวลานั่งต้องเอาศอกค้ำตัวเองอย่างนี้อยู่ไม่สามารถทิ้งตัวตัวเองลงไปได้ จะเดินไปห้องน้ำก็ลำบากมาก ก็เลยรู้สึกเอ๊ะ จะยังไงได้แล้วร่างกายมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นเลยสุดท้าย ต้องตัดสินใจ ก็เลยไปหาหมอ พอเอ็กซเรย์เสร็จปั๊บพบว่ากระดูกเราแตก กระดูกที่มันมีรอยต่อนะครับมันแตกไปละเอียดเป็นผงเลย เขาก็ถึงได้รู้ว่ามันเป็นเชื้อวัณโรค นะฮะวัณโรคที่ กินกระดูก กินจนกระดูกมันแตก แล้วก็พอกระดูกมันแตกมันก็เลยทับเส้น ช่วงที่จะทำการผ่าตัดเนี่ยคุณหมอ ก็ไม่ได้ confirm หรือก็การันตีว่าเราจะกลับมาเหมือนเดิมได้อีกเพราะว่าร่างกายเราไม่ตอบสนองละตั้งแต่ท่อนล่างไปขาเราไม่เดินเดินไม่ได้ละ ก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในว่านี่เราจะต้องกลายมาเป็นคนพิการแล้วเหรอเนี่ย ร้องเพลงก็ไม่ได้เราลองคิดเอานะครับเราเป็นผู้นำนมัสการเล่นดนตรีได้เราร้องเพลงไม่ได้ทุกครั้งที่ร้องมันจะเจ็บไปที่ข้างหลังพอเราเปล่งเสียงมันจะลงที่ข้างหลังทันทีเลยนั่นหมายความว่าผมเองไม่สามารถร้องเพลงและนมัสการเหมือนคนปกติได้ หลังจากที่ คุณหมอผ่าตัดเสร็จออกจากห้องผ่าตัด นะครับ มันเป็นช่วงของความทุกข์ทรมานอย่างหนึ่ง ขณะนั้นผมก็ทุกข์ทรมานอยู่ พยาบาลเขาเอาอาหารมาให้เนาะ ขณะที่นอนอยู่พระเจ้า ร้องไห้น้อยใจพระเจ้าต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องน้อยใจพระเจ้าว่าเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราได้ยังไง ทำไมถึงปล่อยให้ข้าพระองค์เป็นแบบนี้ ทำไมถึงให้ข้าพระองค์อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากขนาดนี้ไม่เหลือใครเลย หลังจากที่ผม ถามพระเจ้าประโยคนี้ออกไป พระเจ้าบอกว่า เราอยู่นี่ ลุกขึ้น แล้วกินข้าว นั่นซะ เราอยู่นี่ เสียงนี้มันแทงเข้าไปในวิญญาณของผมเลย น้ำตาแตกพรั่งพรูออกมาในเวลานั้น เชื่อไหมข้าวมื้อนั้นเนี่ย มันเป็นเหมือนกับยาวิเศษของพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรผ่านข้าวเนาะเมื่อผมกินอาหารมื้อนั้นเสร็จปั๊บเนี่ย ความเจ็บปวดความมึน ภาพหลอนอะไรต่างๆที่ที่ผมทุกข์ทรมานมาเป็นเวลาหลายวันหลังจากผ่าตัดมันเหมือนหายไปเลย มันแบบหายไปเลยจนผมรู้สึกว่า นี่คือพระเจ้า ทำให้ผมมั่นใจว่าผมจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นร่างกายผมก็ฟื้นตัวเร็วอย่างรวดเร็วมาก จากคนที่เดินไม่ได้จากคนที่ไม่ ไม่มีหวัง จะต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตเพียงแค่สิบเจ็ดวันพระเจ้าให้ผม หายเกือบจะปกติ หลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาลมา ความใฝ่ฝันหนึ่งที่ผมอยากจะไปมากที่สุดก็คือ park สนามหญ้า ที่ที่มันมีความเขียวสดอยู่ และเป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อผมไปที่นั่นเท้าผมแตะลงที่สนามหญ้า ผมยอมรับว่ามันเหมือนสวรรค์เลยเปลี่ยน สิ่งที่ท้อแท้สิ่งที่สิ้นหวังอยู่ข้างในมันกลายเป็นความชื่นชมยินดีเป็นความหวังเป็นความสดชื่นอย่างอัศจรรย์ แค่ผมเดินได้ แค่ผมมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นได้นั่นคือฤทธิเดชของพระเจ้า ที่ทำอยู่ในชีวิตของผมแล้ว ก็เลยมีโอกาสได้เขียนเพลงเพลงหนึ่ง ในช่วงเวลานั้นก็คือว่าเป็นลมหายใจที่เป็นเพลงที่สะท้อนความรู้สึกของตัวเองกับพระเจ้าในเวลานั้นว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ย ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นลมหายใจให้กับเรา วันนี้เราไม่ได้มาเดิน เราไม่มีชีวิตอยู่
ลมหายใจ ข้าได้มีชีวิต อุ้มชูข้าด้วยพระ ด้วยพระทัยอ่อนโยน เฝ้ามองทุกอย่างก้าวเดิน ประคองข้าไว้ด้วยรักโอ้พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างข้าเสมอ ไป เป็นพระบิดาของชนทุกชาติอยู่เสมอ ไป ข้ามอบถวาย ชีวิตและวิญญาณ มอบให้พระองค์ หมดสิ้นที่มี ข้ามานมัสการสาธุการ ด้วยวิญญาณและความจริงขอโปรดทรงครอบครองเงินนี้ยังโยที่จะอยู่ตามน้ำพระทัย ข้ามานมัสการโอสาธุการที่ต้องการคือเพียงพระองค์ให้ข้าเป็นของพระองค์ จะสาวพระองค์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ เป็นของพระองค์ ขอ
หลังจากที่ต้องเอ่อเดินทางกลับมาประเทศไทยใจจริงๆเองก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาถามพระเจ้าว่ากลับมาแล้วเราจะทำอะไรและชีวิตจะเป็นยังไงจะเริ่มต้นอะไรยังไงตอนนั้นเองก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจน ที่เราจะสามารถ เดินไปได้ แต่เราเชื่อว่า เราอยู่ในแผนการของพระเจ้าเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนั้นเองเป็นการตัดสินใจที่เราเดินอยู่ในการนำของพระเจ้า ก่อนที่จะกลับมาก็ถามอาจารย์ภูวเนศนะครับว่าอาจารย์ครับผมจะกลับเมืองไทย ที่เมืองไทยมีอะไรให้ผมทำไหมอาจารย์ก็บอกว่ามีเยอะแยะเลยมาได้เลย มีงานรับใช้ให้ทำเยอะเลย ก็ได้เริ่มต้นที่จะเข้ามาอยู่ในทีมนมัสการก็คืองานเดิมที่เคยทำก่อนที่จะไปนะครับหลังจากที่ได้รวบรวมพี่น้องมารับใช้พระเจ้าร่วมกันได้ประมาณอยู่หนึ่งปี ก็อาจารย์ภูเนศก็ได้บอกว่าให้แนะนำได้มาบอกว่า เราน่าจะมีโอกาสไป ดูงานนิเวศอธิษฐานที่ อเมริกาที่แคนซัสซิตี้นั่นก็คือ ไอ ฮอป และหลังจากนั้นก็ มีโอกาสได้ไป สิ่งที่เห็นในใน ไอ ฮอป แคนซัสซิตี้นั้น ผมเข้าไปในนิเวศอธิษฐานผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขาร้องเพลงเขาอะไรต่างๆผมไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่าชีวิตที่อยู่ในนั้น การขับเคลื่อนของพระเจ้าที่อยู่ในนั้นไลฟ์ที่มันแบบว่า เราเข้าไปรู้สึกว่าพระเจ้าดำรงพระชนอยู่พระเจ้าสถิตอยู่ที่นี่ ผมเห็นนักร้องถ้าผมจำไม่ผิดคนวันนั้นที่ผมไปแล้วผมไปเจอแมสกิลแมนเขาร้องเพลงเพลงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าพระเจ้านี่คือการนมัสการที่ผมไม่เคยเห็น ที่ผมไม่เคยได้สัมผัส มันทำให้ผมรู้สึกผม catch เอาวิญญาณแบบนี้จับเอาวิญญาณแบบนี้เอากลับมาด้วย
Take me and break me, mold me and make me. For you are the potter and I am the clay. The contract you won't deny. You're near to broken.
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะได้วิญญาณแบบนี้อยากจะได้สปิริตแบบนี้เอามาอยู่ในประเทศไทย
You're gentle.
เพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนของพระเจ้าแบบนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย หลังจากที่กลับมาจาก ไอ ฮอป ด้วยความตื่นเต้นด้วยความร้อนใจในสิ่งที่ได้พบเห็นก็เลยบอกกับอาจารย์ภูเนศซึ่งอาจารย์เองก็ มีแนวร่วมที่ อยากจะมีนิเวศอยู่ด้วยกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ติ๊กอาจารย์ใหญ่อาจารย์ เจริญอาจารย์กฤษดาอาจารย์หน่อยซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนมีความคิดว่าอยากจะมีนิเวศและอยากจะทำร่วมกัน ในเวลานั้นจึงเกิดเป็นนิเวศอธิษฐาน ปัจจุบันนี้ที่เราได้เห็นอยู่ซึ่งพี่น้องเหล่านี้มีส่วนผลักดันที่ทำให้ผมเองได้มีโอกาสไปที่นั่นและได้กลับมาได้เห็นพระพรของพระเจ้าได้เห็นการขับเคลื่อนของพระเจ้าในมิติใหม่ให้เกิดขึ้น เราก็เลยสรุปเราก็ตัดสินใจที่จะทำนิเวศนับจากวันนั้น ก็เป็นจุดเปลี่ยนของตัวเองอย่างมาก ที่ เราได้เห็นเราได้รับวิญญาณใหม่ได้รับความเข้าใจใหม่ จากสถานที่แห่งนั้น ว่านี่คือการนมัสการที่ไม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่รูปแบบแต่เป็นการนมัสการที่เอาสิ่งที่อยู่ข้างในออกมา เป็นการถวายให้กับพระเจ้าและมันเปลี่ยนทั้งผมทั้งทีมทั้งคริสตจักร อย่างมากมายและผมนั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของผมครั้งหนึ่งในชีวิตของชีวิตของการเป็นผู้นำนมัสการ ผมรู้ว่าทั้งหมดนี้ พระเจ้าได้สร้างชีวิตผมได้เตรียมชีวิตผมเองเพื่อที่จะมารับใช้พระเจ้า ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คงมีชีวิตแบบนี้ คือผ่านความทุกข์ยากลำบาก ผ่านการสร้างของพระเจ้า การเตรียมของพระเจ้าแบบนี้ แต่เชื่อไหมครับว่า เมื่อเราผ่านมาแล้ว เราเห็นว่าความทุกข์ยากลำบากนั้น สร้างเราสร้างชีวิตเราเองที่จะเป็นชีวิตใหม่ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า อย่ากลัว อย่าหวั่นไหว เพราะว่าพระเจ้าอยู่กับเราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่จะสามารถก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆ ที่กำลังเผชิญอยู่ได้ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ที่จะอยู่ตามน้ำพระทัย ข้ามานมัสการโอสาธุการที่ต้องการคือเพียงพระองค์ให้ข้าเป็นของพระองค์ จะสาพระองค์ที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ เป็นของพระองค์